สวัสดีค่ะ เที่ยวอังกฤษ by ratty นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ ขับรถนะคะชมวิวนะคะบรรยากาศชนบทนะคะของ ประเทศอังกฤษนะคะ อังกฤษนะคะก็จะมีอยู่ 4 ประเทศนะคะ 4 โซนหลักก็คือจะเป็นอังกฤษนะคะเวลส์สกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์นะคะ ส่วน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่เวลส์นะคะ อยู่ที่นิวพอร์ตนะคะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ cardiff นะคะ cardiff นะคะจะเป็น city นะคะ city หนึ่งที่เจริญนะคะที่มีความเจริญทางด้านวัตถุทุกอย่างนะคะ สวยนะคะ อยากบอกว่าสวยงามมากนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวประเทศอังกฤษนะคะ ก็แวะมา ที่ cardiff นะคะ <coughs> จะมีแหล่งพิพิธภัณฑ์นะทุก อย่างนะคะ
I can't. There's a car coming up my ass.
สิ่งก่อสร้างทุกอย่างนะคะ วันนี้เราจะมาถนน country นะคะ ก็คือถนนชนบทนะคะ เราไม่ไปถนนหลักถนน main นะคะ เรามาที่ country นะคะ เราจะได้เห็นม้านะคะ เห็นแกะนะคะ
Dong ding dong.
เห็นฟาร์มนะคะ รอบข้างเยอะแยะไปหมดนะคะ ซึ่ง ศิวิไลมากนะคะ ประเทศอังกฤษนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นประเทศที่ มีความใฝ่ฝันนะคะ ตั้งนานแล้วนะคะว่าสักวันหนึ่งนะคะ เราต้องมา อยู่ที่จุดนี้ให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น city นะคะใน cardiff นะคะ เรามาถึงในเมืองแล้วนะคะ ก็จะมี ตึกรางบ้านช่องข้างๆนะคะ จะสวยงามมากนะคะ สะดุดตามากนะคะ เวลาเรา ผ่านเข้ามาในเมืองนะคะ เราก็จะเจอสองข้างทาง นะคะ
Oh, this one very big.
ซึ่งเต็มไปด้วย พิพิธภัณฑ์นะคะ ตึกนะคะ บ้านช่องนะคะ ที่เป็นสไตล์อังกฤษนะคะ สวยงามมากนะคะ และจะมีร้านอาหารนะคะ มีร้าน กับข้าว ร้าน เสื้อผ้านะคะ
You have to pay, babe.
ที่เขาจัดโซนให้นะ
Hmm?
คะเขาไม่ได้ขายนะคะ
You have to pay for
อยากขายตรงไหนก็ขาย
go in.
Yes,
ได้นะคะ
darling. Yes, you do.
ไม่ใช่นะคะ เขาจะจัดโซนให้ขายเฉพาะของเขานะ คะ
Not free.
วันนี้นะคะ วันที่ 4 แล้วนะคะ ในการ เดินทางมาเที่ยวนะคะ ซึ่งพอดีแฟนได้หยุด 3 วันพอดีนะคะ ก็มีเวลาพาไปนู่นไปนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของ cardiff นะคะ ก็จะมี วัตถุโบราณต่างๆนะคะ ของ cardiff นะคะ ที่เขาเอามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ใน ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ไปถ่ายรูปนะคะ แล้วไปทานข้าวนะคะ ที่ร้านอาหารนะคะ ที่ cardiff นะคะ
You can walk around, take pictures.
รอบ ข้างทางก็จะสวยนะคะเป็น
Yeah.
Yeah, okay.
สไตล์ของอังกฤษนะคะ
No problem.
สวยงามมากนะคะอันนี้ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
And then we go find some food. Yeah.
ซึ่งเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเข้าพิพิธภัณฑ์
And have some food.
นะคะไปดูไปถ่ายรูปนะคะ
ฮัลโหล วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่ cardiff นะคะ
รอบๆนะคะ ตอนนี้นะก็เดินดูนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซน
ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
ราชการทั้งหมดนะคะ ก็คือจะมี
ของ cardiff นะคะพิพิธภัณฑ์
สถานีตำรวจนะคะ มหาลัยนะคะ แล้วก็
สวยนะคะ เขาดีไซน์เหมือนลอนดอนเลยนะคะ
ไปรษณีย์นะคะต่างๆนะคะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะจะเป็นโซนราชการ
สวยมาก
นะคะของประเทศอังกฤษนะคะ โดยจะมีผู้บ่าวเดินนำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น นาฬิกาหอคอยนะคะ เราก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แต่ว่านะคะรถจอดนะคะบดบัง นิดนึงนะคะ
แบบ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถที่จะถ่ายรูปสวยๆนะคะ
มากนะคะ
ด้วยการตัดต่อเล็กๆน้อยๆนะคะ
พิพิธภัณฑ์ของเขา
สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์ก็จะใหญ่มากนะคะ
ช่วงนี้นะคะอากาศหนาวมากนะคะ
เราก็เดินนะคะ ช่วงนี้นะคะอังกฤษฝนตกเกือบทุกวันเลยนะจ๊ะ
อากาศ เย็นๆหนาว
แล้วก็
แต่ก็ดีกว่าไทยแลนด์
อากาศก็จะเย็นนะคะ ประมาณ
ประเทศไทยตอนนี้ร้อนมาก
11-17 องศาก็พอดีนะคะ ก็ใส่เสื้อ
แต่อยู่นี่อากาศดีมาก
โค้ทหรือแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็อบอุ่นนะคะ
ดูนะคะหญ้าเขียวขจี
จะเห็นได้ว่าหญ้าเขานะคะ
สวยงามมาก
สวยงามมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มอากาศดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่ม
It's your camera.
Hello, my sexy monster.
ผ่านอากาศที่มันหนาวเย็นมาแล้วนะคะ เริ่มเป็น ช่วงที่แบบ summer นะคะ
สวยมากนะคะ
อากาศดีนะคะ ตอนนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ พิพิธภัณฑ์เขา จะเป็นคนชอบนะคะ ชอบถ่ายพิพิธภัณฑ์ ชอบถ่าย โบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะจะพยายามบอกแฟนนะคะ ให้พาไปตลอดนะคะ ชอบดูนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ รู้สึกว่ามัน ตื่นตาตื่นใจ วันนี้นะคะ เที่ยว Cardiff นะคะ city ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ